นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ยะถาวริวหาปุราปริปรินิสาคลังเอวเมวะโยทินังเปตนา อุปกปติอิจิตังปัจจิตังตุมังคิปุเมวะสมิจุสเพนะ ปุเรนสังกปาจันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถาสปิติโย วิวัฏันตุสัพโลโกนัตตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโก โหตปิติโยวิวัฏันตุสัพโลโกนัตตุมาเต ภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโก สัพพิติโยวัฏันตุสัพโลโกนัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก มาภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจายโนตัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พระรังมหาการุณิโกนาโถอัตตายจายสุขายตัปปานินัง พุทธวาบารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุกัปปุปตวากาเล ทันนิสปัญญาวัฏัญญูวีธรรมัจจรากาเลตทินังอริเยสุขุสุขุเตสุตา ทิสุวิปตันนะมนาตัตุลาหุตุเตทักขินยาโตทันติวยาวจังกรุเตนะทักขินาโอนาเตตุปุญญัตตภาคิโนทัตตมาละเทอปฏิวานจิตโตยะถะทินัง มหาพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหติปานินันติหักโตเวปทันนานังอัคคังธัมมังวิชาณสังหเกตุเกปทันนานังทักขิเนเยอนุตเรอเกธัมเมปทันนานังวิชาภูตเมตุเกอเกสังเกปทันนานังปุญญาเกเตอนุเตตเย ทานังทัตตังอัคคังปุญญาโมอัตติอัคคังอายุจวันโนเจยโสกิติสุขัง รังอคัสถาธาเมธาวีอัคธรรมธรรมัยโต เทวภูโตมนุโสอาคปโตปโมทติปสันนานังอัคคังธรรมังชาณสังอเขปุเตปสันนานังทักขิเนเยอนุตเรอเขธัมเมปสันนานังวิชาภูตเมตุเกอเกสังเกปสันนานังปุญญาเขเตอนุตเรตเย ทานังทัตตังอัคคังปุญญาโมอัตติอัคคังอายุจวันโนเจยโสกิติสุขัง รังอคัสถาธาเมธาวีอัคธรรมธรรมัยโต เทวภูโตมนุโสอาคปโตปโมทติสิอายุโท นโททีโรวันนโทปริภานโทสุขัตถาธาเมธาวีสุขังโส ปริคัจติอายุทัตวาอังวันนังสุขันนิพพานโททีคาวิยัตวะโหติยัตถายสุปปัจจติติยัสมิงมเทเสกัปเปติวาสัมปันติติชาติโยสีรวันเตตโพเจตวาสัญญเต รามทายโนยาสถาเทวตาอาสิงคาสังฆติมาทิเตตาปูชิตา ปูชยันติมานิตามานยันตีนังตโตนังอนุคัมปันติมาตาพุทัง โอรสังเทวตานุคัมปิโตโกโสตถาปัจจานิปัสสติยานีนภูทานิธรรมากตานิภุมมานิวายานิวอันตริเกสังเทวภูตาตุมนา วันนิอโถปิตกัจจานันตุภาติตังตุภาติตังกิจิปิโวมะเตมุปุญเย จตุปาทะลังอปาปังธัมโมปเทสังอนุกาลกานังตัตมา ทิภูทานิสาเมตสัพเพเมตังกโลธรรมนุติยาปทายะทิวาจรันโต จารันติเยปนิงปัจโจกาลังอภิกังขมานาเตโขมนุสา ตนุกานุภาวาภูทาวาอุเสเสนมิติกา จะอธิตมาทามนุษย์เจยาตาตัตมายเจรักขะอปมัตตาติสถาติเม สกาติเมยาติมิตาสขาจเมเปตานังทักขินังทัตถาภุเพ จตมนุสรังในทุนนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทมนานะตังเปตานมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาโยยัญจะโขทักขินา ทินาสังคัมนิสปฏิติตาทีกรัตังมิตายัสสะฐานโตปะกัปปติโตยาติธัมโม จายังนิทัตติโตเปตานปูชาจกตาภุราลาปลัญญภิกขุนมนุปทินัง ตุมเหปุญญังกตุตังอนัปปกันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธา นุภาเวนะปิตกัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเต โลคาสัพเพเตวิยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเตสุนิมิตาสัพเพเตมังคลาวินัสสันอายุวัตโก ธนวัตโกติปิวัตโกยตวัตโกพลวัตโก วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโลกยาเวระโสกาสัตตุอุปัตตวาเนกา อันตรายาภินัสสันตุเตสาเยติตินังลาภัง โสติภาคยังสุขังพลังติอายุตวันโน จะโภคังวุฒิเจตวาตตวัสสาอายุติจีวติติวันตุเต วัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโตถี วันตุเตพุทธัสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโตถีวันตุเตพุทธัสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโตถีวันตุเต เตสังทีฆายุกามหาเตชามหาปัญญามหาโภคามหายสาปัญญวิสติปยัญจะทวติงตโสรัสสะอัตระติติเยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิวิอายุโยวันโน จะโภคังวุฒิวาตัตวัสสาอายุจีวติทิภวันตุเต ตังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิสัพพสิทธิภวันตุเต